มาดูดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนมีนา66นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน หนึ่งเลย คนที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ สมัครงานใหม่อยู่เดือนนี้ยังไม่ใช่เวลานะคะ ยังรอต่อไปเนาะ2คือว่าท่านที่ทำงานประจำเดิมอยู่แล้วนะคะ อยากออกห้ามออกเด็ดขาด ให้ทำไปก่อนนะคะ จริงๆงานเดิมที่ทำอยู่เนี่ยเราก็เรียกว่าไม่ได้ มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันเบื่อ หรือว่ารู้สึกว่ามันทำมานานแล้วมันอยากเปลี่ยนนะคะ ห้ามเปลี่ยนนะเดือนนี้ ค่ะ โอเค ในเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเดือนนี้ดูแล้วไปได้สบายๆนะคะ ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร การเงินเรียกว่างานที่เราทำเนี่ย งานที่เราทำหรือว่าจ็อบที่เราทำเสริมทำเพิ่มเนี่ยสามารถที่จะมา เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านได้เพียงพอนะคะ เดือนนี้ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักเดือนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เดือนนี้ความรักอาจจะเป็น เรื่องของการที่เราไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็เราอาจจะได้เรียกว่ามีการ คุยกันเหมือนกับวิดีโอคอลการหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยังดีอยู่นะคะ ค่ะ โอเค ต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ เดือนนี้ดูแล้วของชาวราศีพิจิกนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองที่จะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่คิดมากนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเศร้าวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังเนาะ แล้วก็ ในเรื่องของ ดูแล้วจะมีเรื่องของ อะไรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ด้วยอะค่ะในเรื่องของสุขภาพอะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองอะค่ะอย่างเช่นตอนนี้เราอ้วนมากเลยเราอยากที่จะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่อะค่ะปรับอาหารเพื่อที่จะคุมน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะในเดือนนี้เนาะค่ะ จบแล้วค่ะ